นี้เนาะเราก็รู้แล้วว่าน้ำตาลคือยาพิษน้ำตาลเป็นตัวร้ายอย่ากินน้ำตาลเยอะอย่ากินของหวานเยอะแล้วถ้าเรายังอยากกินล่ะจะกินยังไงเนี่ยให้มันดีต่อสุขภาพทีนี้เราต้องมาดูก่อนว่าประโยชน์ของน้ำตาลเนี่ยมีอะไรบ้างประโยชน์ของน้ำตาลนะหลักๆมีอยู่อย่างเดียวคือให้พลังงานทำไมน้ำตาลมันถึงเป็นยาพิษล่ะประโยชน์ของน้ำตาลคือให้พลังงานถูกไหมแต่เดี๋ยวนี้เราใช้พลังงานกันน้อยเราไม่เหมือนคนสมัยก่อนเนาะถ้าย้อนไปสมัยก่อนเนี่ยเรายังไม่มีสิ่งอำนวยความสะดวกกันขนาดเนี้ยเราต้องเดินเท้าเราต้องใช้เกวียนต่างๆเนี่ยเราใช้พลังงานกันเยอะเพราะฉะนั้นเนี่ยเราเลยกินในหมวดหมู่คาร์โบไฮเดรตเนี่ยข้าวแป้งน้ำตาลได้เยอะกว่าคนสมัยนี้คนสมัยนี้เราสบายเราใช้แรงน้อยมีสิ่งอำนวยความสะดวกทั้งหมดเพราะฉะนั้นเนี่ยคาร์โบไฮเดรตหรือว่าข้าวแป้งน้ำตาลต่างๆที่เราทานไปเนี่ยมันเลยเยอะเกินไปเพราะเราไม่ได้ใช้พลังงานกันเยอะขนาดนั้นเพราะฉะนั้นเราควรกินหมวดหมู่เหล่านี้น้อยลงแต่ถามว่าถ้ายังอยากกินล่ะจะกินยังไงให้มันดีต่อสุขภาพข้อที่หนึ่งเลยทุกวันนี้สิ่งหนึ่งที่เรารู้มาคู่กันเนาะก็คืออย่าทานอาหารแปรรูปขนมหรือของหวานต่างๆเนี่ยอย่าทานให้มันแปรรูปไปมากนักเพราะยิ่งแปรรูปมากเนี่ยก็ยิ่งไม่ดีอาหารแปรรูปเนี่ยจัดเป็นเบอร์หนึ่งเลยของอาหารที่ไม่ดีการที่เราทานแบบพวกเบเกอรี่ต่างๆเนาะมันแปรรูปไปหมดแล้วอ่ะมันไม่รู้ว่าใส่อะไรบ้างอ่ะใส่เนยแท้ใส่เนยเทียมใส่อะไรใดๆเราไม่รู้เลยถ้าทานเป็นพวกผลไม้ต่างๆได้ก็ดีเพราะว่าเราก็อาศัยความหวานจากผลไม้เนาะถ้าใครติดทานของหวานนะลองเปลี่ยนมาทานผลไม้ดูต่อมาข้อที่สองถ้าจะทานของหวานขนมหวานน้ำตาลต่างๆเหล่านี้เนาะให้ทานมื้อเช้าหรืออย่างช้าคือมื้อเที่ยงอย่าไปทานมื้อเย็นเพราะว่าปกติแล้วเนี่ยอินซูลินเป็นตัวควบคุมระดับน้ำตาลของเราเนาะซึ่งอินซูลินเนี่ยทำงานในช่วงเช้าได้ดีกว่าช่วงเย็นถ้าเกิดเราทานขนมหวานของหวานตอนเช้าเนี่ยร่างกายเราจะจัดการควบคุมปริมาณระดับน้ำตาลในเลือดของเราอะได้ดีกว่าถ้าเราไปทานในช่วงเย็นๆแล้วก็กลางคืนอินซูลินเราในช่วงเย็นๆกลางคืนจะทำงานได้ไม่ดีข้อที่สามจะดีมากเลยถ้าเราทานก่อนการออกกำลังกายเพราะคีย์หลักเนาะของการทานน้ำตาลต่างๆเนาะหรือการทานขนมหวานเนี่ยจะไม่เป็นโทษถ้าเราใช้หมดเพราะว่าประโยชน์ของเขาคืออะไรให้พลังงานถ้าเราใช้พลังงานที่ได้รับมาจากของหวานนั้นหมดอันเนี้ยจะไม่ก่อเกิดโทษทีนี้ถ้าเกิดเราทานก่อนไปออกกำลังกายโดยเฉพาะไปออกกำลังกายประเภทที่ยกเวทออกกำลังกายเพื่อเสริมสร้างกล้ามเนื้อต่างๆเนี่ยจะดีถ้าเกิดเคยถามคนที่เคยยกเวทนะหรือว่าตัวเราเองลองดูก็ได้นะครับคนบางคนเนาะเคยทานอาหารในหมวดหมู่ที่เป็นคีโตก็คือการที่ไม่ทานข้าวแป้งน้ำตาลเลยเนี่ยแล้วยกเวทเนี่ยจะพบว่ายกเวทได้น้อยลงมีแรงน้อยลงเพราะฉะนั้นเนี่ยคาร์โบไฮเดรตเนี่ยจะทำให้เรามีแรงในการยกมากกว่าเวลาที่เรามีแรงยกมากกว่าเนี่ยก็จะทำให้เราเสริมสร้างกล้ามเนื้อได้ดีมากขึ้นเวลาที่เราทานกลุ่มข้าวแป้งน้ำตาลไปเนาะก่อนที่เราจะไปออกกำลังกายเนี่ยสิ่งเหล่านี้พอย่อยแล้วเขาก็จะไปเก็บเป็นไกลโคเจนไว้ที่กล้ามเนื้อที่ตับซึ่งพอเวลาไปเก็บเป็นไกลโคเจนไว้ที่กล้ามเนื้อที่ตับแล้วเนี่ยเวลาสมมติว่าเราออกแรงกล้ามเนื้อเนาะเขาก็จะมีอาหารอ่ะไปใช้ได้เลยเขาก็จะดึงไกลโคเจนเนี่ยมาใช้ได้เพราะว่าเขาดึงมาง่ายกว่าไปดึงไขมันเขาก็จะเอาพลังงานจากข้าวแป้งน้ำตาลที่เราทานเข้าไปก่อนออกกำลังกายเนี่ยไปใช้แล้วก็ ถ้าเราใช้ได้จนหมดก็จะดีนะครับถามว่าแล้วกินหลังออกกำลังกายได้ไหมก็ได้เช่นกันถ้าเกิดเรามีออกกำลังกายนะสมมติว่าเวลาเราออกกำลังกายไปแล้วเขาก็ดึงไกลโคเจนของเก่าไปใช้ถูกไหมแล้วพอเวลาเราทานหลังออกกำลังกายเนี่ยแต่ก็ต้องทานให้พอเหมาะพอดีนะไม่ใช่ว่าออกกำลังกายแล้วทานได้เยอะเท่าไหร่ก็ได้นะสมมติว่าเราออกกำลังกายเสร็จแล้วพอเวลาเราทานข้าวแป้งน้ำตาลต่างๆหรือของหวานเข้าไปสิ่งเหล่านี้มันก็จะไปเติมไกลโคเจนที่กล้ามเนื้อให้เราเก็บไว้ใช้ต่อไปแต่ว่าสมมุติว่าถ้าเราแบบทานโดยไม่ออกกำลังกายอะไรเลยไกลโคเจนเรายังมีเก็บอยู่เต็มกล้ามเนื้อเลยนะครับสุดท้ายแล้วน้ำตาลสูงเปลี่ยนไปเป็นอะไรก็เปลี่ยนไปเป็นไขมันที่อยู่ในช่องท้องอันนี้ก็จะไม่ดีเพราะฉะนั้นถ้าเกิดอยากทานของหวานให้ดีต่อสุขภาพเลือกของหวานที่ไม่แปรรูปทานเป็นช่วงเช้าหรือเที่ยงได้ก็ดีแล้วก็ร่วมกับการออกกำลังกายด้วยในมื้อที่ทานนะครับก็จะดีทุกวันนี้เรารู้แล้วนะว่าออกกำลังกายเช้าหรือแบบเที่ยงเนี่ยดีกว่าออกกำลังกายตอนช่วงเย็นแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นถ้าใครจัดสรรเวลาออกเช้าเที่ยงไม่ได้อย่างน้อยออกเย็นก็ยังดีแต่อย่าออกใกล้เวลานอนให้มากนักอย่างน้อยเนี่ยควรเว้นประมาณสัก สองถึงสาม ชั่วโมงก่อนนอนอย่าออกกำลังกายใกล้การนอนเพราะว่าจะลดทอนคุณภาพของการนอนหลับเรานะครับผมฝากไว้เท่านี้ครับ